สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Studio Joey นะครับวันนี้ก็คือคลิป Reaction นะครับ ตัว Official เอ็ม วี นะครับซิงเกิลใหม่ล่าสุดนะครับจากน้องๆวง PERSES นะครับกับเพลงอย่าฝืนนะครับ Over นั่นเองนะครับทุกคน มาแล้วมาแล้วนะครับทุกคนก็เพลงนี้ถือว่าเป็นซิงเกิลที่สองเนาะจากอ่า อัลบั้ม Outerland ของเขานะครับทุกคนหลังจากที่ปล่อยเพลงแรกออกมาคือ Bodyguard เนาะของของเซตนี้เนาะก็โอ้โหมีความแบบลุคใหม่ มีความแบบดนตรีแปลกใหม่ มีการแบบ นำเสนอที่แบบแปลกใหม่เนาะส่วนอันนี้ก็น่าจะเป็นเพลงช้าเนาะถ้าแบบว่าดูจาก teaser แล้วเนาะก็ได้น้องนางเอก น้อง เจนรมิดาเนาะมา แสดง เอ็ม วี ในครั้งนี้นะครับทุกคนเพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องไปติดตามแล้วก็ดูเหมือนว่าเจ้าเนเนาะจะเป็น อ่าพระเอก เอ็ม วี ด้วยหรือเปล่านะครับก็เดี๋ยวต้องไปติดตามกันเนาะสำหรับใครที่อยากจะรับชม Official เอ็ม วี เพลงนี้นะครับทุกคนสามารถเข้าไปดูกันได้นะครับทางช่อง YouTube ของ GNEST Official นะครับเดี๋ยวทางทางนี้เราก็จะแปะลิงก์เอาไว้ให้ในส่วนของรายละเอียดคลิปทุกคนสามารถคลิกลิงก์เข้าไปดูมิวสิกวิดีโอกันได้เลยแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมไปคอมเมนต์ให้กำลังใจน้องๆวง PERSES กันด้วยนะครับและเดี๋ยวก่อนจะไปดู reaction กันนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ใครอยากจะ support นะครับก็สามารถ donate ได้นะครับหรือจะส่งเป็น Super Thanks ส่งขอบคุณนะครับหรือจะสมัครเป็นสมาชิกช่องนะครับก็ยินดีต้อนรับทุกคนเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูตัว Official เอ็ม วี นะครับเพลงอย่าฝืน Over นะครับโดยน้องๆวง PERSES กันเลยดีกว่าครับ โอ้โห คุณเน
มันก็นานแล้วนะที่เราคบกันผ่านเรื่องดีๆตั้งเป็นร้อยพัน
เสียงปักกี้เหรอ
แต่ทำไมฉันไม่ซึ้งเลยวะ เหมือนวันในแววตาเธอช่างว่างเปล่าตอนที่เธอมองมาฉันรู้สึกเหมือนจะขาดใจ และในวันนี
จังเห้รอ
ต้องพูดไป เธอคิดเหมือนฉันใช่ไหม
อืมอันนี้
ว่าเรื่องเราคงไม่ง่ายที่ผ่านมาเคยรักมากเท่าไรแต่ในตอนสุดท้าย ได้โปรดเลยอย่าฝืนถ้าเราไปกันไม่ไหว ให้มันจบตรงนี้คงดีกว่าต้องกล้ำกลืนใช่ไหมถ้าหากเธอต้องร องปล่อยให้น้ำตาไหลไป ไม่รู้ว่าจะฝืนทำไม ถ้าตอนสุดท้ายต้องไปอยู่ดี ถ้าเราจะฝืนแค่เพียง a little bit longer มันคงจะเสียเวลาฉันคิดว่าเราต้องพอเธอยอมรับความเป็นจริงและปล่อยมือฉันไป
โอ้โห
ร้องไห้กันวันนี้คงดีกว่าทนจนตอนสุดท้ายใช่ฉันหรือเปล่าที่เธออยากตื่นมาเจอทุกวันเป็นฉันหรือเปล่าที่ทำให้เธอนั้นยิ้มทุกใช่ฉันหรือเปล่าใช่หรือเปล่า
อ่าว่าละว่าต้องเสียงปราม
คนคนนั้นใช่ฉันหรือเปล่า เธอคิดมันฉันใช่ไหม ว่าเรื่องเราคงไม่ง่ายที่ผ่านมาเคยรักมาเท่าไรแต่ในตอนสุดท้าย ได้โปรดเลยอย่าฝืนถ้าเราไปกันไม่ไหว ให้มันจบตรงนี้คงดีกว่าต้องกล้ำกลืนใช่ไหมถ้าหากจะต้องร้องปล่อยให้น้ำตาไหลไป
เหมือนย้อนเวลาเนาะ เหมือนแบบเขาย้อนเวลากลับไปแก้ไขตรงที่แบบแย่
ไม่รู้ว่าจะฝืนทำไม ถ้าตอนสุดท้ายต้องไปอยู่ดีบอกลาจากนั้นก็ทิ้งฉันไป จบแล้วจากนี้ไม่เหลือค่าใด บอกลาจากนั้นก็เดินหนีไป จบแล้วความรัก ได้โปรดเลยอย่าฝืนถ้า
ๆเอา
เราไปกันไม่ไหว ให้มันจบตรงนี้คงดีกว่าต้องกล้ำกลืนใช่ไหมถ้าหากจะต้องร้องก็ปล่อยให้น้ำตาไหลไป
เห็นอนาคตเหรอ
ไม่รู้ว่าจะฝืนทำไม ถ้าตอนสุดท้ายต้องไปอยู่ดี
เออ โอเวอร์ โอ้ ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตัว Official เอ็ม วี นะครับเพลงอย่าฝืน Over นะครับโดยน้องๆวง PERSES นะครับทุกคน ปรบมือ <laughs> ก็ยังคงเป็นเพลงช้าที่เป็นลายเซ็นของ PERSES เนาะ นะครับซึ่งเพลงช้าของเขาที่ออกปล่อยมาแต่ละเพลงนี่คือด้วยความหมายด้วยเมโลดี้เนาะ ด้วยสไตล์ด้วยมันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของ PERSES จริงๆเนาะทุกคนเป็นเป็นลายเซ็นของเขาอะเนาะแล้วก็เพลงนี้เราก็ได้ กลิ่นของแบบป๊อปร็อกเบาๆเนาะนะครับซึ่งอ่ะเราชอบอยู่อย่างหนึ่งคือเขาจัดลำดับการร้องเนาะการลำดับ อ่าการร้องของแต่ละคนออกมาได้อย่างแบบโอ้โหลงตัวมากๆเลย ทั้งแบบว่าอ่ะไม่ว่าจะเป็นลายที่แบบร้องเดี่ยวหรือจะเป็นลายประสานก็ตามก็คือ ละมุนละมุนถ้าไม่ได้ถ้าถ้าจำไม่ผิดนะเปิดมาจะเป็น ท่อนท่อนแรกจะเป็นแบบเปิดออกมาจะเป็นเสียงปักกี้เนาะเพราะว่าในในรายละเอียดคลิปเนี่ยเขาจะไม่บอกเราว่าใครร้องท่อนไหนนะทุกคนเพราะฉะนั้นอาจจะต้องรอแบบ อ่าตอนแบบถ้าเขามีคลิปวิดีโอแบบ อ่า เป็น live performance อะไรอย่างเงี้ยเนาะเราอาจจะได้เห็นอะว่าใครร้องท่อนไหนอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้ถ้าฟังจากเสียงเนาะเปิดมาน่าจะเป็น อ่า เป็นปักกี้เนาะเราก็จะเป็น จังเนาะแล้วก็จะเป็น อ่าท่อนแล้วก็จะเป็นท่อนฮุกเลยอ่ะท่อนฮุกเลยจะเป็นกิตติน กิตตินแล้วก็มาปักกี้อีก แล้วก็จะเป็นปาล์ม แล้วก็ช่วงท่อนแรปก็เป็นเนเนี่ยประมาณนี้ถ้าเราจำไม่ผิด เนาะเพราะว่าถ้าดูจากเนื้อร้องเนาะก็ เนื้อร้องก็จะมีไม่เยอะหรอกไม่ไม่กี่ไม่กี่ท่อนนะเนาะทุกคนนะครับอย่างอันแรกที่บอกว่าท่อนแรกเลยมันก็นานแล้วนะที่เราคบกันผ่านเรื่องดีๆตั้งเป็นร้อยพันแต่ทำไมฉันไม่ซึ้งเลย อันเนี้ย เหมือนว่าในแววตาเธอช่างว่างเปล่าตอนที่เธอมองฉันรู้สึกเหมือนแทบขาดใจและในวันนี้ต้องพูดไปอันเนี้ยคือปักกี้ทั้งหมดเลย ถ้าฟังไม่ผิดนะ <laughs> แล้วก็ตามมาด้วยพี่จังเนาะที่บอกว่าเธอคิดเหมือนฉันไหมว่าเรื่องเราคงไม่ง่ายที่ผ่านมา เคยรักมากเท่าไหร่แต่ในตอนสุดท้ายแล้วก็เป็นกิตตินมาเลยได้โปรดเลยอย่าฝืนถ้าเราไปกันไม่ไหวอันนี้น่าจะใช่เพราะว่าใน เอ็ม วี เป็นกิตตินร้อง ให้มันจบตรงนี้คงดีกว่าต้องก้ำกลืนใช่ไหมแล้วก็มาเป็นปักกี้อีกถ้าหากจะต้องร้องปล่อยให้น้ำตาไหลไปไม่รู้ว่าจะฝืนทำไมถ้าตอนสุดท้ายต้องไปอยู่ดีดูดิ <laughs> ความหมายอ่ะท่อนฮุกคือแบบดีมากเลยนะเออ เนาะแล้วก็ จะมีพี่ปาล์มมาเนาะที่แบบว่าอ่ะ จะเป็นอ่ะจะเป็นจังแล้วก็มาเป็นจังก่อนถ้าเราจะฝืนแค่เพียง a little อันนี้ อันนี้เป็นเป็นเนแหละเป็นท่อนแรป เนาะแล้วก็จะมีปาล์มมาแบบว่าใช่ฉันหรือเปล่าที่เธออยากตื่นมาเจอทุกวันเป็นฉันหรือเปล่าที่ทำให้เธอนั้นยิ้มทุกครั้งใช่ฉันหรือเปล่าใช่ฉันหรือเปล่าคนคนนั้นใช่ฉันหรือเปล่าสรุปแล้วใน เอ็ม วี คือไม่ใช่เนาะ ถ้าเราเดาไม่ผิดนะก็คือเหมือนกับว่าอ่าไอ้ตัวนาฬิกานั้นนะทำให้เนเขาสามารถย้อนเวลากลับไปแก้ไขอดีตช่วงที่แบบ ทำให้แบบเหมือนเขากับแฟนเขาอ่ะเอ่อที่เล่นด้วยน้อง เจนเย่เนาะน้องแจนรมิดาเนาะนะครับ แจนเย่เออ เจนเย่ถูกแล้วเออ นะนั่นแหละก็ เหมือนเขาทำให้อันนั้นนะย้อนกลับไปย้อนกลับไปแก้ไขเวลาอะไรอย่างเงี้ยซึ่งดูๆไปแล้วแฟนเขาคนเนี้ยก็ ก็คือต้องการความรักแหละต้องการความรักจาก จากเนแหละเพราะว่า อ่าคือต้องอยู่ด้วยกันตลอดอะไรประมาณเนี้ยเหมือนขี้น้อยขี้น้อยใจอะไรอย่างนี้แหละทุกคนแล้วก็ตัวของ เนเองอ่ะเขาก็พยายามจะย้อนกลับไปอ่ะแก้ไขช่วงเวลาที่แบบ เวลาที่แฟนเขาน้อยใจแล้วแบบทำให้ผิดใจกันอะไรอย่างเงี้ยเนาะจนจนถึงอันสุดท้ายที่ ถึงขั้นที่แบบว่าตัวของผู้หญิงเองเนี่ยเขาก็จะเก็บกระเป๋าออกไปจากห้องแหละแล้วก็ตัวของ อ่าเนเองอ่ะเขาเหมือนมองไปที่อนาคตเนาะแล้วก็ เขาก็มองไปเห็นอนาคตที่เขาแก่เฒ่าด้วยกันอันนี้คือคาดเดานะทุกคนถ้าใครดูแล้วเห็นต่างหรือเห็นด้วยยังไงพิมพ์มาบอกด้วย <laughs> ว่าเราเดาถูกหรือเปล่าเหมือนเขามองเห็นอนาคตของตัวเองก็คือเป็นอนาคตที่เขาสองคนแบบแก่เฒ่าไปด้วยกันนั่นแหละแต่ เขาก็คงคิดว่า มันจะเหนื่อยแค่ไหนเนี่ยที่เขาจะต้องกลับไปแก้ไขกลับไปกลับมากลับไปกลับมาจนแบบจนถึงอายุปูนนั้นน่ะ แบบนี้หรือเปล่าอันนี้คือความคิดของเรานะ เออเขาก็เลยบอกว่า ถ้างั้นก็อย่าฝืนเลย จบมันเหนื่อยเหมือนกันนะเว้ยเอาดีๆ กว่าจะไปกว่าจะอยู่กันถึงแก่เฒ่ามันเหมือนอ่ะแล้วอยู่มันอยู่กันแบบนั้นแล้วมันมีความสุขไหมอ่ะ เนาะที่แบบมันมันคือตามเนื้อเพลงเลยอ่ะว่าเออ มันไปกันไม่ได้อ่ะมันไปกันไม่ได้ก็คือแบบ ได้โปรดเลยอย่าฝืนถ้าเราไปกันไม่ไหวให้มันจบตรงนี้คงดีกว่าต้องก้ำกลืนใช่ไหมคือนั่นแหละภาพในอนาคตที่เขาเห็นที่แบบอยู่ด้วยกันจนแก่เฒ่าอ่ะคือมันจะต้องก้ำกลืนขนาดไหนจนไปถึง ปูนนั้นนะทุกคนเพราะฉะนั้นถ้าเออจากกันตรงนี้มันน่าจะมีความสุขกว่าอะไรเงี้ยก็อย่าไปฝืนเลยอะไรเงี้ยโอ้โห ดีมาก ดีมากเนาะก็พักหลังๆอะเราจะได้ดู PERSES ในแบบเวอร์ชั่นที่แบบว่าสนุกสนานเนาะตั้งแต่มีบอดี้การ์ดแล้วเราก็จะได้เห็นน้องๆเวลาที่ไปไปแสดงสดก็จะแบบมีอ่าสารวันมีอะไรอย่างเงี้ยมีเพลงสนุกสนุกที่เขาแบบโอ้โหจอยกันเต็มที่เนาะแล้วก็ดีใจที่ได้แบบได้ฟังอ่ะซิงเกิลที่สองของ Otherland เนาะที่เป็นเพลงช้ากับเพลงอย่าฝืนนะไม่แน่ใจว่าจะมี dance performance ด้วยหรือเปล่าสำหรับเพลงนี้เนาะก็ตอนแรกที่มายืนแบบเรียงๆกันเราก็นึกว่าจะเต้นนะแต่ก็มีปะวะไม่มีเนาะแต่เดี๋ยวอาจจะมีก็ได้นะครับทุกคนเพราะฉะนั้นแต่ตอนนี้ถ้าถ้าไปถ่ายต่อต่อก็จะแบบเห็นน้องๆทำ challenge กันบ้างแล้วนะครับทุกคนก็สำหรับเพลงอย่าฝืนนะครับก็ได้อ่า Executive Producer ก็เป็นคุณน็อตเกสโนวาเหมือนเดิมนะครับแล้วก็อ่า Producer โดยคุณโจฮันเนาะคุณแอนเดอร์นะแล้วก็ Compose โดยอ่าคุณตูนทีแมนดาวเนาะนะครับแล้วก็เรียบเรียงโดยคุณโจฮันกับคุณแอนเดอร์นะครับแล้วก็เนื้อเพลงโดยคุณตูนทีแมนดาวนะทุกคนเออ นะครับก็ประมาณนี้เนาะนะครับสำหรับเพลงนี้นะครับจากน้องๆวง PERSES เนาะถ้าใครอยากจะไปรับชม Official เอ็ม วี กันนะครับก็สามารถเข้าไปรับชมกันได้นะครับทางช่อง YouTube ของ GNEST Official นะครับเดี๋ยวทางเราก็จะแปะลิงก์ไว้ให้เหมือนที่บอกอะ ในส่วนของรายละเอียดคลิปเนาะทุกคนถ้าขี้เกียจหาก็จิ้มจิ้มลิงก์เข้าไปดู เอ็ม วี กันได้เลยนะครับก็แล้วก็อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์ไปคอมเมนต์ให้กำลังใจน้องๆวง PERSES กันด้วยจะได้มีผลงานดีๆมาให้เราได้รับชมแล้วก็รับฟังกันอีกนะครับทุกคนแล้วก็เดี๋ยวก่อนจากกันนะครับก็เหมือนเดิมยังไงก็ฝากให้กำลังใจผมด้วยเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับและเดี๋ยวยังไงเรากลับมาพบกันใหม่กับคลิป reaction คลิปหน้าเนาะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ